สวัสดีครับวันนี้มา
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ วันนี้พบกับ
ช่องคนเหนือเหนือแต่
เหนือเหนือแต่แต่วันนี้คุณหญิงปัญญากิน
บะขามบะขาม
ต้องคืนบะขามตอน
สามตุ้ม
<laughs> จุ้ม
สามตุ้ม
เดี๋ยวไปเจอกันนะครับเราขึ้นมะขามตอนมืดๆเลยนะครับ
โอเคครับ อืม ก็ไปดูกันครับในคลิปจะหาแค่ไหนครับ เอาเอาคุณทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้มาเอาบันไดนะครับผม
คุณคุณขโมยหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ขโมยครับ
เอาเอาไฟมาเลยเอาเอาเอาดิ
เพราะว่าต้องขึ้นมาขามตอนกลางคืน
โอ้ขออภัยนะครับ
เอาดูนะครับว่ามันจะได้ไหม
เจ๊ เจ๊อยาก เจ๊อยากกินมะขามเปรี้ยวหวานใช่ไหมครับ
โอ้ย
มะขามเปรี้ยวครับมะขามเปรี้ยว
ครับมะขาม ต้นมะขามนะครับ มัน
เจ๊เจ๊เขาอยากกินมะขามเปรี้ยว
เหยียบมานี้
ฮะ
แล้วก็ดึกมากเลยตอนนี้
หน่อยครับ เหยียบมาข้างนี้หน่อยได้ไหมครับ
อ้าวโอเคครับ
ตอนนี้เดี๋ยวตากล้องจะขึ้นไปให้นะครับ เดี๋ยวลุงโต้งนะครับ จะเป็นคนขึ้นเอาให้คุณหญิงนะครับ
นี่ลุงต้มเป็นคนขึ้นไง
โอเคครับ
ก็ว่าตัวเป็นคนขึ้น
ลุงโต้งขึ้นเลยครับ
ผมผมผมก็ได้
อ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวบันได
เอาละครับ ตอนนี้ขึ้นแล้วครับ
จานลอยมา
หาหามะขามแล้วครับ ตอนดึกนะครับผม ตอนนี้เวลาสามสี่ทุ่มสี่ทุ่มได้แล้วกัน
จะ จะสี่ทุ่มนะครับ ถ้าได้ลงคลิปก็ห้าทุ่มนะครับ
เออสี่ทุ่ม ลงคลิปกัน
แต่ว่า เอาเอาไปฉายมา
ค่อยๆนะ มันสูงนะ
ครับ
นี่ครับผม
เด็กๆน้องๆหนูๆไม่ควรทำตามนะครับ ถ้าไม่มีผู้ใหญ่
ห้ามทำตามนะครับ ถ้ามีผู้ใหญ่ห้ามทำตามเด็ดขาดนะฮะ
ขาสั่นสั่นสั่น
เป็นมะขามเล็กนะฮะเป็นมะขามเล็ก
สั่นเลยนะครับ
อ่าโชว์มะขามหน่อยสิ
มา นี่มาขาม
ไม่โชว์มะขามอันอันแรกก่อนสิ
ครับ
เออประมาณเดี๋ยวยังไม่เห็นเลย
นี่ครับห้าม
เออประมาณนี้นะครับ
นี่ครับ
ประมาณ
ประมาณนิ้วก้อย
นิ้วมือนะครับ
เออ <laughs> เป็นมะขามเล็กนะครับผม
นี่
ว้าว
โอ้
ระวังระวัง
นี่ครับ นี่ คุณหญิงเราอยากกินครับอื้อหือเปรี้ยวๆนุ่มๆ
เออเจ๊เขาอยากกิน เจ๊เขาอยากกิน
แล้วตัดตอนไปตอนที่ได้เยอะเลยครับ
โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันนะครับ
นี่เราเจอลิงปีนต้นไม้นะครับ
เอาละครับ ตอนนี้เก็บมะขามนะครับมะขามเล็กนะครับ สุดยอดเลยครับผมตอนนี้
โยนมาได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันแตกครับ
พอลูกมันสูงไปนะ
ไม่เป็นไรครับ ยังชิวๆครับ
อ๋อหันหน้าหน่อยสิ
อะ
ลิงซุกซนนะครับ ลิงซุกซนปีนต้นไม้นะครับทุกคน
ผมมันอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่า
มันมืด มันมืด
อะส อง
เอาละครับ
สาม
ตอนนี้นะครับผม
สี่
ไอ้ลิงปีนต้นไม้นะครับ
ตอน ตอนนี้เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้ได้แล้วครับเต็มตะกร้าเลยนะครับ
ห้ามฝีมือเองครับอืม
เดี๋ยวไปรอคุณเจ๊นะครับ
มะขามเล็กนะครับผมแบบเปรี้ยวๆเลย
ดูครับ อันนี้
ลองชิมดูก่อนสิครับ
เดี๋ยวรอเจ๊ทำ
อันนี้ไม่มีสารพิษนะครับ
ครับ เราเพราะว่าเรา มัน มัน มันขึ้นเองครับ เพราะว่าผมอายุสิบปีแล้ว มันมันขึ้นเองครับ
อ่า
ธรรมชาติครับ
คุณลองชิมดูสิ เปรี้ยวไหมครับ
มาขามบ้านไหนไม่เปรี้ยวครับ คอมเมนต์หน่อยครับ
คอมเมนต์คุณยาวนี่ ไปไปหาเจ๊เรา ไปหาเจ๊เรานะครับ
เดี๋ยวไปหาเจ๊นะครับ
ทำน้ำจิ้มนะครับ ไป
ทำน้ำสจิ้มนะครับสจิ้ม
ครับผมทำน้ำจิ้มเสร็จแล้วนะครับ
เจ๊เราทำให้นะครับ
อื้อหือแซ่บๆ
น้ำจิ้มแบบโคตรแซ่บเลยเอาคุณเก๋แดกก่อนเลย
เมื่อกี้ผมก็แดกก่อนแล้วนะครับ
<laughs> คุณก็แดกเลยดิ
เสื้อดำครับเสื้อดำ
อ้าว
อ่าได้ครับ
คุณนูก่อนเลย
ตาตา ตาตากล้องมือสองครับ
นี่ครับ เราต้องจิ้มน้ำจิ้มเยอะๆนะครับ
อืมเฮ้ย
หวานและอร่อยนะครับ
น้ำลายปุ๊น้ำลายปุ๊
และเผ็ดด้วยนะครับ ไปดูคนเสื้อฟ้าเลยครับ
เลยครับ น้ำลายปุ๊ครับผม หันหน้าขึ้นมา น้ำลายปุ๊ครับผม
นี่ครับ เจ๊เรามาแล้วนะครับ
นี่
ขอกินหน่อย
อืม
อ้าว น้ำน้ำจิ้มยศ
เอาเลยถ่ายป้าดิมถ่ายป้าดิมถ่ายป้าดิม
อื ม
เจ๊เรามาแล้วนะครับ ดูเจ๊เราหน่อยได้ไหมครับ
เนี่ยครับ คือสีหน้าคนที่อยากกินครับ ผมเพชรครับผมฟ้าครับ
เฮ้ยตัวนี้ไม่ชอบกินเผ็ดนะครับ นี่นะครับจะไปแล้วนะครับ
อะไร
เอาแล้วดูหน้าเจ๊ก่อนนะครับ
ลูกพี่เราจะกินแล้วนะครับ
ครับลูกพี่นะครับ
โอเค
ไปลำ
ผมไม่ต้องคุยพี่เครื่องเพชรอะ
นี่นะครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่ามันจะเปรี้ยวขนาดไหน
เปรี้ยวเหงา
อะไร
เปรี้ยวอีหลีเปรี้ยวสุด
เปรี้ยวขนาดไหนวะ
อื้อหือ
มากาโต้เร็วๆขจายคนอื่นก็จะกินนี่แน่
ขอ อย่าลีลาครับ
อืม
พอครับพอครับ ครับสีหน้า สีหน้าป้าดิมคุณน่ะอยากกินอุ๊อ๋ออ๋ออ๋อ
กระจายเร็วๆเอาไปยืนกินคนเดียวอ่ะ
โคตร โคตรส้ม อร่อยครับ
โต้งเร็วๆกะโอ้ย
เนี่ยครับคือป้าดิมครับ ที่อยากกินของเปรี้ยวประมาณ
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มครับ พวกผมก็ต้องไปปีไทยนะครับ ดูครับแซ่บๆดัวๆกันหมด อืมเยอะด้วยครับ
เอา
ขอมครับ เดี๋ยวปิดคลิปกันดีกว่าครับผม สวัสดีครับ อีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็จะจบคลิปมะขามแค่นี้นะครับ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวที่เหลือก็ไปกินครับ ไปกินกันครับ
เมื่อกี้กินรอบแล้ว
ผมไม่
อร่อยไหมครับ
ผมไม่กินแล้วครับ
เพราะว่า
เผ็ดครับ สักคำ
อืม
อืมเค็มครับ
เค็มแล้วเผ็ดไหม
ไม่ครับ
ไม่เปรี้ยว
อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับแล้วก็
ครับผม
อย่าลืมติดตามช่อง TikTok ครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยครับ
ครับผมเดี๋ยวขึ้นให้ครับ
โอเคครับ ขอบคุณคร
โอเคครับ สวัสดีครัับ
บ
เอาที่ต้องการอย่างนั้น
เขาทำอะไรอ่ะ
เอา
ต้องจบคลิปอย่างเท่านี้ครับ สวัสดีครับ